สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถกระบะเข้าไร่เข้าสวนนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่งบน้อยกำลังหารถราคาเบาๆไปใช้งานกันนะคะ ไม่ว่าท่านจะไปใช้ประกอบอาชีพหรือว่าจะเอาไปเก็บไว้นะคะทุกท่านหรือสะสมก็ดีนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi L สองร้อย ค่ะ รถกระบะมือสองปี เก้าสาม ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่องดีมากๆนะคะ ไม่ไอไม่ดันค่ะ พวงมาลัย power แอร์เย็น เพลงมีฟังนะคะ สภาพสีตามในรูปเลยค่ะ มีร่องรอยตามอายุการใช้งาน แต่โดยรวมยังดูดีอยู่นะคะ แม็กสวยช่วงล่างแน่นยางดีพร้อมใช้งานวิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้ค่ะ นี่ก็เป็นสภาพของภายในนะคะ รถกระบะคันนี้เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจสามารถติดต่อไปดูตัวจริงกันได้ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ รถอยู่จังหวัดสุโขทัยค่ะ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ ติดต่อนัดหมายเข้าชมตัวรถตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ ก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำให้ได้ชมกันนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ ในวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ